พอมาเที่ยวตลาดนัดคลองถมชาติการวันสิ้นเดือนมีอะไรนะคะ ก็มีนี่เลยน้องจากโรงเรียนชาติตระการวิทยานะคะมาคนร่วมร่วมรับบริจาคเพื่อชาตินะคะ
น้อง โรงอาหาร
วันนี้ก็มืดมืดมัวมัวมากคิดฝนจะตกไหมนะคะ เรามาดูเลยวันนี้มีปลาล้าปลากระดีน่ากินมากนะคะ แล้วก็มียำปลาดุกฟูชัดๆน่ากินสุดๆนะคะ ต่อด้วยอันร้านน้ำมะพร้าวปั่นของโปรดนะคะ
นี่
ร้านหมี่แดงนะคะโอ้วันนี้ก็มีสลัดผลไม้นะคะเราก็ยังมีอะไรอีกเนี่ยโอ้ไส้ย่างนะคะหมูย่างน่ากินจริง
หมู
ๆ เลยนะคะ อาหารสดก็ยังมีพวกไก่นะคะอ่องปูปูนานี่ก็ของเรานะคะ หมกหน่อไม้หมกเห็ดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมสอดไส้บ้านเราก็มีเยอะ อันนี้เลยต้มแซ่บนะคะ มาตลอดนะคะ
อืมถุงใหญ่ๆมากเลยนะคะเพียงสามสิบบาทนะนะ
ข้าวขาขาหมูนะคะ อันใหญ่ ๆ เลย ลูกชิ้นปิ้งนะคะ ก็เหมือนจะแต่ลูกชิ้นยืนกินนะคะ ที่ลิซ่ากินลูกชิ้นทอดก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่ายนะคะ
กุ้ย
กรอบอร่อยนะคะ อันนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกันมีทั้งแบบกลมแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมนะคะ
นี่เลย
อร่อยที่สุดในตำบลแล้วนะคะข้าวเกรียบปากหม้อของเจ้านี้นะคะอร่อยจริงๆแล้วก็มีข้าวเกรียบว่าวของเรานะคะเพื่อนๆชอบก็ลองมาช้อปปิ้งกันได้ที่ตลาดนัดคลองถมชาติตระการนะคะ
ถ้าเกิดยังไงเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ยังกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ